สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชม มาชมบรรยากาศฝนตก ฝนตกช่วงนี้ระยะนี้ <coughs> ช่วงเวลานี้ก็ฝนกำลังเริ่มตก ก็ตกมาหลายชั่วโมงแล้ว ตกตั้งแต่ประมาณสัก 4 โมง 5 โมง 5 โมงเช้า 4 โมงเช้า เริ่มตกมาปรอยๆ ก็ได้หลายชั่วโมง ตกมา <coughs> อากาศก็ไม่ค่อยดีหรอก พอฝนตก เสียงก็จะแหบแห้ง นี่ท่านผู้ชม ฝนตกปรอยๆ ตกมาหลายชั่วโมง น้ำก็เริ่มจะมีน้ำ <coughs> ขึ้นมา มีน้ำขังขึ้นมาแล้ว ก็รู้สึกว่าตกหลายชั่วโมง ตกไม่แรงหลายชั่วโมงนะ 4-5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงละ <coughs> ดินแห้งๆ ก็กลายเป็นดินชุ่มฉ่ำไปหมดเลยตรงนี้ ท่านผู้ชม ตกชุ่มฉ่ำไปหมด ฝนตกเดือน 3 ก็ถึงเดือน 4 ใกล้จะเดือน 4 แล้ว เดือน 3 ก็จะผ่านไป ต่อไปก็เป็นเดือน 4 คือฝนจะต้องตกอยู่ทุกเดือนนะ ตามธรรมดา ตกทุกเดือน ทุกเดือน เดือนหนึ่งก็ไปได้ประมาณสักสองครั้งหรือสามครั้ง หรือครั้งหนึ่งก็ยังดี ถ้าไม่ถึงสองครั้งสามครั้ง แต่มันไม่ตกเสียเลย ตั้งแต่เดือน 1 ก็ยังไม่ตกเดือน 2 เดือน 3 ก็เพิ่งมาตกเดือน 3 นี่แหละ ปลายๆ เดือน 3 ก็เริ่มตก ตกมาครั้งหนึ่งแล้ว นี่ครั้งที่สอง ก็ทำให้ต้นไม้ใบหญ้ากำลังเขียวขึ้นมา ต้นไม้ก็แตกยอดแตกหน่อ แตกใบ ผลิใบ ก็มีดอกขึ้นมา ก็เรียกว่าตกให้ดินมันชุ่มฉ่ำ ต้นไม้ก็จะได้ <coughs> ต่อชีวิตของเขา พวกหญ้า โดยเฉพาะพวกหญ้านี่ก็เริ่มจะเขียว อีกประมาณสัก 4-5 วันก็เริ่มเขียวหมดแล้วทีนี้ เขียวเต็มไปหมดแถวนี้บริเวณนี้ หญ้ามีทุกที่ทุกทางทุกบริเวณพื้นดิน เต็มพื้นดินไปหมด พื้นดินที่ไหนไม่มีหญ้าก็เป็นไปไม่ได้ มันมีหญ้าก่อน นอกจากหญ้ามันขึ้นไม่ได้ เพราะต้นไม้ใหญ่มันไม่ให้โอกาสหญ้าปกคลุม พวกหญ้าก็ต้องการแสงแดดเหมือนกันล่ะ ถ้าไม่มีแสงแดดมันก็เกิดพวกหญ้าไม่ได้ หญ้าก็ต้องไม่เจริญเติบโตได้ ถ้าไม่มีแสงแดด เมื่อมีแสงแดดแล้วก็ เมื่อได้รับแสงแดดแล้วก็ต้องออก แตกยอดแตกหน่อแตกอะไรขึ้นมา ก็กลายเป็นเขียวชอุ่มขึ้นมาทันที หญ้าก็เริ่มเขียว ใบไม้ก็เริ่มเขียว เริ่มผลิใบขึ้นมา ใบก็มีชีวิตชีวาขึ้นมา ถ้ามีน้ำมีฝนตกมาใส่มัน ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ก็ดี สรรพสัตว์ทั้งหลายก็ดี เหมือนมีน้ำที่จะมาหล่อเลี้ยงชีวิต แล้วชีวิตก็จะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป แล้วก็เจริญเติบโต มนุษย์หรือสรรพสัตว์ทั้งหลายก็จะดำเนินชีวิตไปด้วยดี ชีวิตถ้าขาดน้ำ ขาดอากาศ ขาดแสงแดดแล้วก็อยู่ไม่ได้ ต้องตาย ตายทั้งนั้นแหละ คือก็คงจะสูญพันธุ์กันล่ะ แต่เมื่อมีพวกน้ำอย่างฝนตกลงมาเนี่ย ถ้าไปฝนไม่ตกสักปี เอาเฉพาะปีหนึ่ง ก็อยู่ไม่ได้แล้ว พวกสัตว์ ต้นไม้ก็เหมือนกัน ต้องเหี่ยวเฉาตายไปหมด ต้นใหญ่หน่อยก็พอจะมีชีวิตอยู่ได้นาน แต่ต้นเล็กๆของมันเนี่ย รากมันอยู่ตื้น มันก็ลงลึก <coughs> มันก็ต้องพากัน <coughs> เหี่ยวเฉาตาย <coughs> ขออภัยท่านผู้ชม <coughs> อากาศก็ไม่ค่อยดี ฝนตกแล้วไอ เกิดไอขึ้นมานี่ทางชาวบ้าน เกษตรกรไปลากเอาพวกเกษตร เกษตรก็คือพวกลากเอาพวกต้นยางต้นไม้ ต้นไม้ต่างๆ หรือว่าไปหาอาหาร ไปหาออกอาหาร ตามริมน้ำ ตามป่า เนี่ยช่วงนี้ก็ฝนตกแล้วก็ใบไม้ ไม่ว่าจะเป็นพวกไม้อะไรต่างๆ เป็นไม้พวกกอไผ่ กอไผ่ กอคาย แล้วก็เริ่มจะมีใบขึ้นมา ใบก็เขียวชอุ่ม ช่วงก่อนใบจะเริ่มจะเฉาแล้ว จะเฉาจะเหี่ยวแห้งแล้ว ใบก็สิกรอบๆ หน่อย พอถูกฝนแล้วใบก็เบ่งบานออกมา ยืดออกมา รับเอาน้ำฝน รับเอาแสงแดด อันนี้ดอกพะยอม ดอกพะยอมนี่ก็เริ่มร่วงแล้ว ก็บานมาหลายวันแล้ว บานมาเป็นสิบๆ วันแล้วก็ร่วง พากันร่วงหล่นลงจากกิ่งก้านของมัน ก็เริ่มจะมีดอก ก็เริ่มจะมีลูกของมันนะ ลูกเมล็ดของมัน จากดอกก็มีลูก จากลูกก็มีเมล็ด อะไรทำนองนี้แหละ เป็นธรรมดา ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีสืบพันธุ์ขยายพันธุ์กัน ถ้าไม่มีสิ่งที่มาขยายก็ เผ่าพันธุ์นั้น ต้นไม้ชนิดนั้นก็ต้องสูญพันธุ์ไปอย่างว่านะ แต่มันก็มีที่จะขยายพันธุ์ของมันอยู่ บางต้นมันก็ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด ด้วยเม็ดเมล็ดของมัน บางต้นบางพันธุ์ก็ขยายด้วยต้นหรือลำกิ่ง บางพันธุ์ก็ขยายด้วยรากของมัน มันก็ต่างกันละ แต่ละไม้แต่ละเผ่าพันธุ์ อย่างต้นกอไผ่ กอไผ่ก็ต้องอาศัยรากของมัน ไปขุดเอารากของมัน แตกหน่อ แตกลำของมันน่ะ ขุดแล้วก็ขุดรากของมันไปปลูก อันนี้ขยายพันธุ์ด้วยรากด้วยหน่อของมัน พวกขยายพันธุ์ด้วยหน่อด้วยรากก็มีเยอะ มีหลายเผ่าพันธุ์ หลายชนิด หลายพันธุ์ ต้นไม้บางต้นขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด บางต้นขยายพันธุ์ด้วยลำต้นของมัน ตัดเอาลำต้นเป็นท่อนๆ ก็ไปเสียบดิน เสียบดิน ดินที่เราแต่งเอาไว้ เตรียมเอาไว้ ก็เสียบเอาไว้ พวกเป็นเถาเนี่ย ส่วนมากจะเป็นเถา เป็นเถา เป็นเครือ เป็นเถานี่แหละ ต้นใหญ่ๆ ก็เอาขยายด้วย ขยายด้วยเมล็ดของมัน เมล็ด พวกเมล็ดของมัน ลูกของมันอ่ะ ลูก เมล็ดอยู่ในลูกของมันอ่ะ อยู่ในผลของมัน มันจะขยายอย่างนี้ แต่บางต้นขยายด้วยรากของมันนะ รากไปถึงไหนก็ลำต้นจะไปถึงนั้น แต่ว่ารากเนี่ยมันจะอยู่ทนทานนะ ราก มันขยายด้วยรากของมันมีเยอะ เนี่ยท่านผู้ชม ฝนตก ฝนตกปรอยๆ ตกไม่หยุด วันนี้ตกตลอด <coughs> ตั้งแต่ <coughs> ขอโทษขออภัย ตั้งแต่ 3 โมง 4 โมง ตกอยู่เงี้ยตลอดนะ เท่านี้แหละ ไม่แรง